ขาประจำของวงการนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศอิตาลีที่ชื่อว่า Aprilia ในช่วงแรกที่ Aprilia กลับสู่เวที MotoGP อย่างเต็มตัวอีกครั้ง พวกเขาลองผิดลองถูกมาเยอะครับ มีนักบิดมากมายหลายคนที่ผลัดกันเข้ามาควบบังเหียนเจ้า RSGP ตัวนี้ จากตำนานราชารุ่นเล็กสู่การสร้างความยิ่งใหญ่ในเวทีรุ่นใหญ่สุดอย่าง MotoGP
WonderWheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
ใหม่ Aprilia SRGT 200 สกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติอิตาเลียน สะท้อน DNA จากรถซูเปอร์ไบค์ระดับตำนาน ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ทุกเส้นทาง Your City Gets Sporty สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ WonderWheel มหัศจรรย์ของคนรักความเร็ว โดยผม JBP เจษฎาบุญประสม เรื่องราวบนโลกยนตกรรมทั้ง2ล้อ4ล้อไม่ว่าจะในสนามแข่งบนท้องถนนหรือในวัฒนธรรมป๊อปต่างๆ มีมารับชมรับฟังกันได้ที่นี่เช่นเคยนะครับ และก่อนอื่นเลยฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกทางของทาง Main Stand และถ้าเกิดหากท่านชอบใจกับเรื่องราวในครั้งนี้ กด Super Thanks กันมาได้ใน YouTube นะครับผม WonderWheel ใน episode นี้เป็นเรื่องราวของโลก2ล้ออีกแล้วครับ พูดถึงการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกจากสมัยก่อนที่เรียกว่า World Grand Prix อะไรแบบนี้จนมาถึงยุคปัจจุบันที่ใช้ชื่อว่า MotoGP เนี่ยมันก็มีแบรนด์ผู้ผลิตหลายเจ้าที่ลงสู่สมรภูมิในการแข่งขันนี้นะครับ และจะว่าไปเนี่ยอีกหนึ่งในแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นขาประจำแล้วกัน ขาประจำของวงการนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศอิตาลีที่ชื่อว่า Aprilia และนี่คือเรื่องราวของพวกเขาครับ จากตำนานราชารุ่นเล็กสู่การสร้างความยิ่งใหญ่ในเวทีรุ่นใหญ่สุดอย่าง MotoGP เอ่ยถึง Aprilia อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับ นี่คือแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังที่สร้างความสำเร็จในสนามมาแล้วก็ไม่น้อย สร้างนักแข่งระดับโลกระดับตำนานมาแล้วก็มากมาย ซึ่งจริงอยู่ครับ Aprilia อาจจะไม่ใช่แบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ใหญ่มากนัก เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆในอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ทั่วโลก และก็บริษัทของ Aprilia เนี่ยถือกำเนิดในช่วงหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง ก็คือในปี 1945 นั่นเอง แต่ Aprilia ถือเป็นแบรนด์ที่ผ่านประสบการณ์ในสนามแข่งมาอย่างโชกโชนเลยทีเดียว Aprilia เข้าสู่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ในระดับโลกครั้งแรกเมื่อปี 1976 กับการแข่งขันโมโตครอสชิงแชมป์โลกครับ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่จดจำคือการเข้าสู่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกตั้งแต่ปี 1985 เป็นต้นมา ในช่วงแรกจริงอยู่ครับ อาจจะมีการลองผิดลองถูกอยู่บ้าง แต่ในเวลาต่อมา Aprilia เดินหน้าสร้างความยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่องเลยครับ คว้าชัยชนะทั้งในการแข่งขัน และคว้าแชมป์โลกประจำปี มากมายหลายต่อหลายครั้ง ตลอดจนสร้างนักบิดระดับตำนานมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตครับ Aprilia เนี่ยมักถูกจดจำในฐานะราชารุ่นเล็ก สาเหตุนั้นก็ไม่ใช่อื่นไกลครับ Aprilia เนี่ยมักครองความยิ่งใหญ่ในการแข่งขันรุ่นรอง ในอดีตเนี่ยรุ่นใหญ่สุดของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกจะเป็นรุ่น 500 ซีซี แล้วก็รุ่นรองก็คือ 250 กับ 125 ซีซี Aprilia ครองความยิ่งใหญ่ในรุ่นรองครับทั้ง 125 ซีซี และ 250 ซีซี โดย Aprilia เนี่ยคว้าแชมป์โลกประเภทผู้ผลิตในรุ่นเล็กสุด 125 ซีซี 10 สมัยเลยทีเดียวครับ ขณะเดียวกันพวกเขาก็คว้าแชมป์โลกประเภทผู้ผลิตได้ในรุ่น 250 ซีซี ซึ่งเป็นรุ่นรองเนี่ย 9 สมัย ไม่เพียงแค่ในประเภทผู้ผลิตครับ ประเภทนักแข่งก็เช่นกัน นักบิดถึง 14 คนคว้าแชมป์โลกได้ทั้งในรุ่น 125 ซีซี กับ 250 ซีซี จากการใช้รถ Aprilia สิริรวมแชมป์โลกที่พวกเขาทำได้รวมถึง 19 สมัยเลยทีเดียว และเมื่อเอ่ยชื่อนักบิดที่คว้าแชมป์โลกได้จากการขี่รถ Aprilia เนี่ย เชื่อเลยครับว่าหลายๆคนคุ้นชื่อพวกเขาเป็นอย่างดี แม็กซ์เบียจี้ valentino-rossi ลอริส คาปิรอสซี่ มาโกเมลันดรี อัลบาโร บาติสตา ฮอเฮ โรเลนโซ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ของนักบิดระดับตำนานที่คว้าแชมป์โลกได้จากการขี่รถยี่ห้อ Aprilia อย่างไรก็ตามครับ หาก Aprilia ได้รับการยกย่องอย่างถ้วนหน้าถึงความเป็นราชารุ่นเล็ก เรื่องราวของ Aprilia ในการแข่งขันรุ่นใหญ่กลับแตกต่างกันออกไป เพราะจริงอยู่ครับ ผลงานในสนามของ Aprilia ในรุ่นใหญ่อย่าง 500 ซีซีในอดีต หรือ MotoGP ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับประสบความสำเร็จมากนัก แต่สิ่งที่ Aprilia ได้รับการยอมรับกลับเป็นเรื่องราวของความเป็นนักทดลองของพวกเขาครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ Aprilia ตัดสินใจส่งทีมลงแข่งรุ่น 500 ซีซี เมื่อปี 1994 เลยทีเดียวครับ เพราะพวกเขาเนี่ยตัดสินใจนำเครื่องยนต์ V2 ขนาดความจุ 250 ซีซี ที่ครองความยิ่งใหญ่ในรุ่นรอง ขยายความจุเพิ่มเป็น 380 ซีซี หวังใช้น้ำหนักที่เบากว่าเข้าสู้คู่แข่งที่ใช้เครื่องยนต์ V4 ซึ่งหนักกว่า หลังจากนั้น Aprilia ทำการอัปเกรดเครื่องยนต์ของเขาเรื่อยๆครับ จาก 380 ซีซี เป็น 430 ซีซี ในช่วงต้นปี 1997 ต่อมาเป็น 460 ซีซี ในช่วงกลางปี 1997 แล้วก็เต็มความจุ 500 ซีซี ในปี 1999 และแม้ผลงานในยุค 500 ซีซี กับตัวแข่งในชื่อ RSW 2 500 ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก Aprilia ตัดสินใจอำลาการแข่งขันในรุ่น 500 ซีซี ไปเมื่อปี 2000 แต่ Aprilia กลับมาอีกครั้งในปี 2002 ปีแรกที่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลก rebrand สู่ MotoGP กับตัวแข่งที่ชื่อ RSQ RSQ ถือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ Aprilia เนี่ยใส่เทคโนโลยีต่างๆ เข้าไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ พวกเขาตัดสินใจจับมือกับ Cosworth บริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์ F1 ชื่อดัง และนำมาซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีค่ายมอเตอร์ไซค์ใดใช้ในการแข่งขันมาก่อน อะไรบ้างนะครับ Pneumatic Valve ระบบวาล์วลม Traction Control รวมถึง Ride by Wire หรือคันเร่งไฟฟ้า แม้องค์ประกอบอื่นๆ โดยเฉพาะแชสซีเนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางและเข้ากับเครื่องยนต์แถวเรียง 3 สูบ 990 ซีซี อันทรงพลังของพวกเขานัก RSQ ไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันเท่าที่ควรครับ Aprilia จึงตัดสินใจถอนตัวอีกครั้งในปี 2004 แต่ถึงกระนั้นครับ RSQ ยังคงเป็นตัวแข่งระดับตำนานของ Aprilia ที่แฟน 2 ล้อสาย hardcore ยังจดจำได้ถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นเนี่ย Aprilia เปลี่ยนเวทีไปโฟกัสกับการแข่งขันซูเปอร์ไบค์ชิงแชมป์โลกครับ หรือ World SBK พวกเขาเนี่ยเคยลงสนามเวทีเนี้ยช่วงปี 1999 ถึง 2002 มาแล้ว แต่การกลับมาอีกครั้งของพวกเขาครับนำตัวแข่งใหม่มาด้วย ตัวแข่งนั้นมีชื่อว่า RSV4 นี่คือตัวแข่งซึ่งเดบิวต์ครั้งแรกในปี 2009 และประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับ คว้าแชมป์โลกประเภทนักแข่ง 3 สมัย และประเภทผู้ผลิต 4 สมัย ความสำเร็จในเวที World Superbike เนี่ยนะครับทำให้ Aprilia ตัดสินใจหวนคืนสนาม MotoGP อีกครั้งในปี 2012 อย่างไรก็ตามครับ การกลับมาของ Aprilia ใน MotoGP เมื่อปี 2012 เนี่ยถือเป็นการคืนสังเวียนแบบชิมลาง จะพูดแบบนั้นก็ว่าได้ เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย MotoGP เปิดคลาสย่อยในรุ่นใหญ่ ในชื่อ CRT หรือ Climbing Rule Team คลาสนี้เปิดโอกาสให้ทีมแข่งที่มีงบประมาณจำกัด สามารถส่งทีมแข่งในรุ่นใหญ่ได้ Aprilia ที่เห็นโอกาสตรงนี้ครับ ตัดสินใจลงสนาม MotoGP อีกครั้งในชื่อ ART หรือ Aprilia Racing Technology นำตัวแข่งในเวที World Superbike เนี่ยแหละครับ RSV4 มาดัดแปลง และส่งให้กับทีมแข่งต่างๆ ลงสนามแข่งขัน และกลายเป็นว่า RSV4 เวอร์ชันดัดแปลง สู่เวที MotoGP เนี่ยแหละ กลายเป็นตัวแข่งระดับหัวแถวในกติกา CRT เลยทีเดียวครับผม และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการกลับสู่เวที MotoGP อย่างเต็มตัวอีกครั้ง และคราวนี้ Aprilia ไม่ขอเป็นไม้ประดับอีกต่อไป ปี 2015 Aprilia ตัดสินใจกลับสู่เวที MotoGP อย่างเต็มตัวอีกครั้ง กับการเปิดตัวรถแข่งรุ่นใหม่ครับ RSGP เครื่องยนต์ V4 1000 cc โดยการกลับมาคราวนี้ Aprilia ตัดสินใจจับมือกับทีมแข่งระดับตำนานสัญชาติเดียวกันอย่าง Gresini Racing แน่นอนครับ ในช่วงแรกที่ Aprilia กลับสู่เวที MotoGP อย่างเต็มตัวอีกครั้ง พวกเขาลองผิดลองถูกมาเยอะครับ มีนักบิดมากมายหลายคนที่ผลัดกันเข้ามาควบบังเหียนเจ้า RSGP ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นอัลบาโร บาติสตา มาโกเมนันรี สเตฟาน บราโด แซมโลส สกอตเวดดิ้ง อันเดร เอนนนี แบรดลีย์ สมิธ แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันก็ค่อยๆ เริ่มงอกเงยครับผม Aprilia เริ่มเก็บคะแนนสะสมได้อย่างต่อเนื่อง ที่สุดแล้ว RSGP ก็สามารถขึ้นโพเดียมครั้งแรกจนได้ ที่ซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษในปี 2021 จากผลงานของอเลช เอสปาการโรนักบิดชาวสเปน การพัฒนาและความสำเร็จที่ชี้ว่าพวกเขาเริ่มมาถูกทางเนี่ยแหละครับทำให้ Aprilia ตัดสินใจกลับมาส่งทีมแข่งในฐานะทีมโรงงานอย่างเต็มตัวอีกครั้งเมื่อปี 2022 และเพียงแค่สนามที่ 3 ของฤดูกาลนั้นครับ ที่ประเทศอาร์เจนตินาอเลช เอสปาการโรสามารถควบ RSGP ผ่านเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก คว้าชัยชนะครั้งแรกในเวที MotoGP ได้สำเร็จ และถือเป็นชัยชนะครั้งแรกใน MotoGP ของอเลช เอสปาการโรอีกด้วย ปี 2022 เนี่ยถือเป็นปีที่ Aprilia ประสบความสำเร็จไม่น้อยเลยทีเดียวครับผม พวกเขาคว้าชัยชนะได้ 1 ครั้งจากอเลช เอสปาการโรขึ้นโพเดียมรวม 9 ครั้งจากผลงานของทั้งอเลช เอสปาการโรและมาวริก บินยาเลส 2 นักบิดชาวสเปน ฤดูกาลดังกล่าว Aprilia จบฤดูกาลในอันดับ 3 ของประเภทผู้ผลิต ดีที่สุดเท่าที่ Aprilia เคยส่งทีมแข่งในเวที MotoGP เลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นครับอเลช เอสปาการโรยังมีลุ้นแชมป์โลกในประเภทนักแข่งถึงโค้งสุดท้าย จบฤดูกาลในอันดับ 4 และในปี 2023 ครับ Aprilia ต่อยอดโปรเจกต์ MotoGP ของพวกเขาไปอีกขั้นครับ โดยการได้ RNF Racing ทีมแข่งสัญชาติมาเลเซีย มาเป็นทีม satellite หรือทีมรอง ขณะที่ผลงานในสนามแข่งขันเนี่ย Aprilia สามารถคว้าตำแหน่ง pole position หรือออกสตาร์ทหัวแถว ได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2023 แล้วเช่นกัน ที่เคเรสประเทศสเปน จากผลงานของอเลช เอสปาการโรเจ้าเก่าเจ้าเดิม และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เป้าหมายของ Aprilia เนี่ยยังคงชัดเจนเช่นเดิมจากวันแรกครับ แชมป์โลกคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ และจะยังคงเดินหน้าต่อไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า และแน่นอนครับ คุณก็สามารถสัมผัสจิตวิญญาณจากสนามแข่งขัน MotoGP บนท้องถนนได้ เปิดประสบการณ์การขับขี่เต็มรูปแบบไปกับ Aprilia SRGT 200 สกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติอิตาเลียนระดับตำนาน กับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมพาคุณไปทุกที่ทุกเส้นทาง สัมผัสความสปอร์ตพรีเมียมเหนือระดับในทุกเส้นทางได้แล้ววันนี้ นี่แหละครับ เรื่องราวของ Aprilia แบรนด์มอเตอร์ไซค์สัญชาติอิตาเลียน กับเส้นทางการแข่งขันในเวทีมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือ MotoGP ทุกท่านชอบรถคันไหนในสนามแข่งของ Aprilia บ้างครับ นักแข่งคนไหนของ Aprilia ที่คุณชอบเป็นพิเศษ มีโมเมนต์ไหนที่จดจำกับ Aprilia ได้บ้าง บอกเล่ากันมาในคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าเกิดหากท่านชอบใจกับเรื่องราวในครั้งนี้ กด Super Thanks กันมาได้ใน YouTube นะครับผม และทิ้งท้ายเช่นเคยครับ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางของทาง Main Stand เอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ WonderWheel มหัศจรรย์ของคนรักความเร็วโดยผม JBP เจษฎาบุญสม ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ